นี่น่าจะเป็นหนัง horror ที่ทำออกมาได้ถูกจริตผมมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมกับเรื่อง WHEN EVIL LURKS หนังผีที่ไม่ต้องพึ่ง jump scare นะครับแต่ก็ทำออกมาให้เราชวนขนหัวลุกได้ ไม่ต้องมีบิ้วอารมณ์ไม่ต้องเน้น jump scare อะไรเน้นดิบๆอย่างเงี้ยแหละโอ้โหแม่งซื้อใจกูชิบเหงเลย แต่ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องหนังเรื่องนี้กันนะครับผมขอพูดเรื่องนึงแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคอมเมนต์ในมุมมองของผมนะฮะภาพยนตร์คืออะไรภาพยนตร์คือศิลปะแขนงหนึ่ง ซึ่งศิลปะเนี่ยมันมีคนที่ชอบและไม่ชอบในเวลาเดียวกัน นะฮะมันไม่เหมือนกับตัวเลขที่ต้องคำนวณเป๊ะๆๆออกมาเป็นสูตรนั้นสูตรนี้ ดังนั้น ผมจะชอบหนังเรื่องอะไร หรือคุณจะไม่ชอบหนังเรื่องอะไร มันไม่ผิด เราสามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยกันได้มาแนะนำผมสอนผมได้เลยเอ้ยบอกว่าเฮ้ยพี่ผมว่าพี่ดูหนังเรื่องนี้ไม่แตกนะอะไรอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่า ซึ่งบางทีเราอ่านเนี่ยเราก็เอ๊ะเออว่ะจริงเว้ยไหนลองไปอ่านไปหาข้อมูลเพิ่มเติมซิว่ามันจริงอย่างที่น้องเขาพูดหรือเปล่า มันจริงอย่างที่พี่เขาพูดหรือเปล่า ตรงนี้ผมไม่ติดอะไรเลยผมชอบซะด้วยซ้ำและต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์มากนะครับที่เห็นต่างกับผม มันทำให้ผมได้เอาไปพัฒนาตัวเองเอาไปปรับปรุง แต่มันจะมีคอมเมนต์ประเภทหนึ่งที่เห็นต่างและไม่ได้เห็นต่างกับผม ไปเห็นต่างกับคนที่เข้ามาเม้นแสดงความคิดเห็นกับผมในช่องนี้แหละ เป็นการเห็นต่างที่ออกไปทางบัฟนะฮะการบัฟการแบบว่ามึงดูหนังไม่เป็นนะมึงแบบห่วยว่ะมึงแม่งอย่างนี้อย่างนี้ได้ยังไงวะซึ่งตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามาเม้นพูดถึงผมโดยตรง ผมก็จะปล่อยผ่านผมก็ครับเข้าใจครับผมอะไรก็ว่าไปนะ ผมไม่ซีเรียสหรอกผมหนักแน่นพอกับเรื่องพวกนี้ แต่การที่มาเม้นกับ ผมใช้คำว่าแขกแล้วกันนะแขกในบ้านผมแขกในสนามของผมเนี่ยผม ไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านได้ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมก็ต้องขออนุญาตลบคอมเมนต์บางคอมเมนต์ประเภทนั้นออกไป ไม่ให้มีการกระทบกระทั่งกันระหว่างแขกที่เข้ามาเยี่ยมเยือนในบ้านผม เปิดรับกันครับผมหนังมันคือศิลปะอย่างหนึ่งมีคนชอบไม่ชอบนะ ไม่ต้องไปบัฟกันหรอกว่าคนนู้นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่เอาไม่ดี ถ้าจะมาบัฟก็มาบัฟแค่ผมคนเดียวพอผมไม่ซีเรียสเลยธรรมดามาก ช่องเนี้ยเป็นสนามของผม และสนามของผมผมเปิดรับทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเม้นถึงเกี่ยวกับเรื่องของการรีวิวหนังของผมหรือว่าเม้นคุยเรื่องหนังอะไรอย่างนี้ก็ตามแต่ผมชอบ ผมยินดีมากแต่ขอละคนที่เป็นแขกที่เข้ามาเม้นด้วยกันนะฮะไม่ให้มีปัญหากันจะดีที่สุดเนาะผมขอพูดถึงเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้ก่อนนะครับผมหนังจะพาเราไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งห่างไกลผู้คนนะฮะซึ่งกำลังเกิดเหตุการณ์สยองเมื่อมีปีศาจเข้าสิงคนในหมู่บ้าน แล้วไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่เนี่ยมันมีกฎอยู่อย่างหนึ่งว่าห้ามฆ่าคนที่ถูกสิงฆ่าร่าง host โดยวิธีการใช้กระสุนปืนยิงห้ามเด็ดขาดไม่งั้นปีศาจร้ายเนี่ยมันจะออกจากร่างของ host แล้วไปสิงร่างคนนู้นคนนี้อีกไปเรื่อยๆเป็นทอดๆๆไป เมื่อเหตุการณ์นี้มันยากต่อการควบคุมมันยากต่อการแก้ไขปัญหา สองพี่น้องชาวไร่ของเรานะครับเปโดกับจิมมี่จึงตัดสินใจหนีปัญหาโดยการหนีออกจากเมืองนี้ไปให้ไกลที่สุด เพื่อหวังว่าจะหนีรอดจากไอ้ปีศาจตัวนี้ได้ แต่วิญญาณร้ายเนี่ยก็ยังตามติดพวกเขาจนแทบจะแซงนำเป็นจ่าฝูงไปแล้วสองพี่น้องชาวไร่เนี่ยจึงต้องหาทางสลัดวิญญาณร้ายเนี่ยให้หลุดให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ความดีงามที่เป็นหัวใจของหนังเรื่องนี้เลยนะครับคือหนังเรื่องนี้เนี่ยสร้างความหลอนโดยที่ไม่ต้องพึ่งพา jump scare เลยแม้แต่ฉากเดียว ไม่ต้องมีการมาบิ้วอารมณ์อะไรทั้งนั้นออกไปทางเนิบๆด้วยซ้ำไปปล่อยให้หนังมันไหลไปตามจังหวะของเรื่องเนิบๆเรื่อยๆ แต่กดดันแล้วจะค่อยๆทวีคูณความกดดัน ความเครียดความสิ้นหวังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบวกกับการที่หนังเขาเนี่ยไม่ได้พยายามบิ้วเราเลย เราเลยรู้สึกว่าเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องเนี่ยมันเลยดูค่อนข้างจะ real ดูค่อนข้างจะสมจริงอย่างซีนที่ตัวละครในเรื่องเนี่ยนะจะต้องเจอกับปีศาจก็ไอ คนที่ถูกปีศาจสิงแล้วกันเขาไม่เน้นบิ้วสร้างอารมณ์อะไรมากมายครับนึกจะเจอก็เจอเลยแบบเปิดประตูไปก็เจอเลย ขับรถไปก็เจอเลยอย่างนี้นะฮะผมมองว่าการเล่นอย่างเนี้ยมันดีกว่าการไปบิวซะอีก พอถ้าเกิดว่าเราถูกบิวเยอะๆเยอะๆเข้ามาจากหนังเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคือเราจะมีการฟังก์ชันในหัวเราเนี่ยจะเตรียมตัวรับมือกับความกดดัน ความกลัวความหลอน แล้วพอเราเตรียมตัวนะรับมือกับความกดดัน ความกลัวความหลอนได้สักระยะหนึ่งสักพักเนี่ยความน่ากลัวหรือว่าความกดดันตรงเนี้ยมันจะถูกบั่นทอนลง ความกดดันที่เราจะได้รับมันก็จะน้อยลงนะฮะปล่อยให้หนังมัน real ๆดิบๆอย่างเงี้ยแหละดีที่สุดแล้วในมุมมองของผมนะ จริงๆหนังเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่า น่าจะทำเป็น mockumentary แบบเรื่องร่างทรงเลยยังได้นะ ผมว่าจะยิ่งดู real ดูดิบกว่านี้อีก มีกลิ่นที่คล้ายๆกับร่างทรงนิดนิดนึงด้วยนะฮะหนังแต่ว่าหนังมันจะมีความมันไม่ได้ mass เบอร์นั้นเว้ยมันจะมีความดิบดิบ real ๆมากกว่า ค่อยๆสร้างอารมณ์ให้เรารู้สึกกดดันสิ้นหวังไปเรื่อยๆ ตามจังหวะของหนังไม่ได้บิ้วอะไรเยอะ นอกจากความหลอนความกดดันที่หนังมอบให้เราแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่หนังมอบให้เราเต็มๆเลยคือความโหด แต่ถ้าถามว่ามันโหดเบอร์แบบ Saw ไหมแบบ Terrifier ไหมก็โหไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกฮะมันมีไหมฉากแบบโหดแบบแหวกก็มีบ้างเอาค้อนทุบหัวอย่างนี้เอาขวานจามหน้าอย่างนี้ก็มีแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่แบบแหวะอ้วกแตกขนาดดูไม่ได้ แต่ถ้าถามว่ามันโหดยังไง ผมว่าหนังเรื่องนี้ เล่นความโหดกับสถานการณ์ เล่นความโหดกับจิตใจคนมากกว่า ผมนิยามคำนี้เองแล้วกันนะว่ามันเป็นความโหดดิบเถื่อนทางอารมณ์อ่ะขอ spoil นิดนิดเป็น hint ใบ้เล็กๆแล้วกันนะว่าอย่างยกตัวอย่างซีนที่ถ้าเกิดว่าคนดูแล้วก็คงจะรู้ว่าผมหมายถึงอะไร ผมพูดแค่2พยางค์แล้วกัน ซีนหมาโหยเหี้ยเอ้ย แม่งผมดูผมเหวอจริงๆนะเว้ยซีนนั้นน่ะว่าเฮ้ยเฮียมันหนักมากเว้ยแล้วมันโหดร้ายแบบโห คุณต้องไปดูเองครับผมแนะนำว่าไปดูเถอะเรื่องนี้แล้วมันจะมีซีนที่ค่อนข้างจะโหดร้ายทางอารมณ์เนี่ยโหดร้ายต่อจิตใจเนี่ยเยอะพอสมควรเลยกับหนังเรื่องนี้นะฮะจนตรงนี้ผมต้องขอเตือนนิดนึงแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าคุณมีภาวะทางอารมณ์ที่ไม่สู้ดีอยู่แล้วอ่อนแออยู่แล้วในสภาวะจิตใจอ่ะเนาะ ไม่ดูนะครับอย่าไปดูหนังเรื่องนี้นะไม่แนะนำเด็ดขาดมีจุดหนึ่งที่ผมทั้งชอบและไม่ชอบในเวลาเดียวกันนะฮะนั่นคือเรื่องของกฎ 7 ข้อในหนังเนี่ยเขาจะมีเหมือนพยายามที่จะเล่นกับเรื่องของกฎ7 ข้อในการรับมือกับปีศาจเพื่อไม่ให้ปีศาจมาทำร้ายมันก็มีการอะไรบ้างว่าห้ามใช้ไฟฟ้าห้ามยิงปีศาจด้วยกระสุนห้ามทำร้ายปีศาจห้ามอยู่ใกล้สัตว์เลี้ยงห้ามยุ่งกับของของปีศาจแล้วก็อะไรอีกว่าห้ามเอ่ยชื่อปีศาจและข้อสุดท้ายห้ามกลัวปีศาจซึ่งกฎทั้ง7ข้อเนี่ยมันดูเหมือนกับ เขา พยายามใส่มาแต่สุดท้ายเขาไม่ได้เลือกที่จะไปเกาะติดอยู่กับกฎมันเขาเหมือนกับแค่สร้างกฎพวกนี้เอาไว้หลวมๆอ่ะจนเราอ่ะลืมนึกถึงกฎพวกนี้ไปเลยระหว่างที่เราดูมันดูไม่ได้เป็น point สำคัญต่อเนื้อเรื่องเท่าไหร่คือเข้าใจด้วยครับว่าหนังอ่ะอยากจะทำให้มันดูดิบๆเรียวๆไงแต่บางทีเนี่ยถ้ามึงโฟกัสบ้างได้ก็ดีคนดูเขาก็จะได้ลุ้นไปบ้างว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงทำผิดกฎแล้วน่ะซึ่งหนังใส่ตรงนี้มันน้อยมากผมก็เลยไม่ค่อยชอบตรงนี้เท่าไหร่แต่ผมกลับมาชอบตรงนี้หลังจากที่ผมกลับมาบ้านแล้วมันทำให้ผมได้มีอะไรคิดต่อเยอะที่บ้านก็กลับมานอนคิดว่าเฮ้ยไอ้ตรงไอ้ฉากนั้นน่ะไอ้นั่นมันทำผิดกฎนั่นนี่ว่าไอ้ฉากนี้ไม่มึงเสือกไปเปิดไฟของเล่นอะไรนี่หว่าอะไรอย่างนี้แต่ถ้าให้ผมเลือกนะครับผมอยากจะให้เขาโฟกัสให้หนักหน่อยในตัวหนังจะดีกว่าเวลาเราดูเนี่ยมันมีอะไรให้เราได้ลุ้นได้บิวมากขึ้นซึ่งหนังเรื่องนี้มันดิบมันเรียวจนบางทีมันก็จะทำให้บางช่วงเนี่ยมันดูจืดแต่จุดที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยนะและทำให้ผมรู้สึกรำคาญหนังเรื่องนี้มากเลยคือตัวเอกหนังเรื่องนี้นะจะจบภายใน10นาทีเลยเว้ยถ้ามึงอ่ะไอเปโดไม่ทำตัวส้นตีนอ่ะตรงนี้คงจะต้องมี spoil บ้างนะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับก็อย่างที่บอกไปอ่ะไอเปโดกับจิมมี่เนี่ยมันหนีออกมานอกเมืองใช่ไหมหนีจากไอปีศาจที่อะไรเนี่ยแม่งก็หนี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 แต่แม่งหนีไปที่ไหนความบรรลัยเกิดขึ้นที่นั่นมึงรู้ว่าปีศาจอ่ะกำลังตามมึง มึงรู้เรื่องกฎ7ข้อด้วย แต่มึงก็ยังเลือกที่จะหนีไปหาคนที่มึงรักและมึงก็ไปสร้างความบรรลัยให้กับคนเหล่านั้นน่ะมึงใช้ส้นตีนข้างไหนคิดน่ะโอเคมึงหนีถูกแล้วเป็นกูกูก็หนีเว้ยแต่ถ้าเกิดว่ากูรู้ตัวว่ากูอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นน่ะมีผีร้ายกำลังไล่ตามกูอ่ะกูจะไม่กลับไปหาคนที่กูรักเด็ดขาดกูจะหนีไปตัวคนเดียว มึงกับไอ้จิมมี่น้องมึงเนี่ยมึงหนีไปกันแค่2คนก็ได้มึงไม่จำเป็นต้องไปห่วงคนอื่นหรอกไอ้เหี้ยห่วงเขามึงพาเขาซวยหมดเลยแล้วน้องมึงนะไอ้จิมมี่เนี่ยอีกตัวหนึ่งเลย แม่ง คันพอกับมึงเลยคนตายไปไม่รู้กี่คนแล้วในเรื่อง มึงเพิ่งจะมานึกได้ตอนกลางเรื่องอ่ะอุ๊ย พี่ ผมเพิ่งนึกได้ว่ะ แม่งมีคนนึงเว้ยเคยรับมือกับไอ้ปีศาจเหี้ยพวกนี้ผมว่าเขาต้องช่วยเราได้แน่เลยพี่ถ้าเกิดว่ากูเป็นเปโดนะกูจะถามเลยมึงไอ้จิมมี่กับกู ถอกกระดอนหนีออกจากบ้านเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยกิโลเมตรเนี่ย แต่มึงเพิ่งจะมาคิดได้ทำไม มึงไม่คิดได้ตั้งแต่อยู่ในบ้านกูจะได้ขับรถตรงไปหาแม่หมออะไรของมึงเนี่ยที่จะสามารถรับมือกับปีศาจตัวนี้ได้ คือถ้าพวกแม่เนี่ยนั่งอยู่เฉยๆในบ้านเนี่ยยังไม่หนีออกจากบ้านนะค่อยๆคิดจิบกาแฟใจเย็นๆสักนิดนึงนะกูว่าหนังเรื่องนี้ประมาณ10นาที20นาทีก็จบแล้วแล้วไอ้คนที่มึงบอกว่าจะเป็น key man เนี่ยในการช่วยเหลือเรื่องนี้เนี่ยไอ้เป็นแม่หมอในการปราบปีศาจเนี่ยแม่งคนจริงด้วยเก่งจริงประมาณนั้นแหละคือรู้เรื่องจริงๆรู้วิธีการจัดการกับปีศาจจริงๆแต่ด้วยความอัปปีจังไรของเปโดเนี่ยนะ ยิ่งซีนไคลแม็กเนี่ย แม่งไอ้หน้าหนังเอ้ยเปโดคำว่าควยนี่ภาษาสเปนนี่เขาสะกดกันยังไงผมอยากจะ สักทีนึงอะด่าแม่ง สัตว์เอ้ย คือตรงนี้ผมขอพูดถึงเรื่องเหตุผลนิดนึงแล้วกันนะครับ ตรงเนี้ยผมมองว่าหนังอ่ะเขาต้องการสร้างคอนฟ lict สร้างปมปัญหาสร้างให้มีอุปสรรคเราจะได้สนุกไปกับหนังอ่ะถูกต้องแล้วแต่เขายังวางจุดเนี้ยการใส่สถานการณ์ต่างๆเนี้ยมันไม่ได้ถูกบีบบังคับมากพอ มันไม่ได้เป็นการบีบบังคับให้ตัวละครไม่มีทางเลือกถึงจะต้องทำอย่างโน้นทำอย่างนี้เป็นไปตามช่องเป็นไปตามทางของมันอันนี้ผมยังมองว่ามันยังมีเวให้ตัวละครเลือกเดินได้ไปอีกหลายทางแต่ตัวละครกลับตัดสินใจโง่ๆเองที่จะเดินไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการสร้างความรำคาญให้กับคนดู ซึ่งถ้าเกิดว่าหนังเขาฉลาดนิดนึงในการที่จะอุดรูรั่วตรงนั้นตรงนี้อุดพอร์ตโฮไม่ให้ตัวละครดูโง่ ให้เราเห็นว่าตัวละครเปโดกับจิมมี่เนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่บีบคั้นมากๆแล้วไม่มีทางเลือกไม่มีทางไปแล้วเนี่ยอย่างเนี้ยมันจะดูสมเหตุสมผลกว่ามันจะทำให้หนัง smooth ขึ้นและเราจะไม่รู้สึกติดขัดกับสิ่งที่ตัวละครกำลังทำซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันมีเยอะเกินไปจนมันทำให้คนดูรู้สึกติดขัดกับหนังรู้สึกหงุดหงิดระหว่างดูแทนที่จะปล่อยให้คนดู smooth มีความดิบความ real ความหลอนของมันในตัวอยู่แล้ว มันกลายว่าต้องมารู้สึกตะขิดตะขวงใจตลอดที่เห็นการกระทำของตัวละครเปโดจิมมี่และเป็นจุดที่ผมเลือกที่จะหักคะแนนหนังเรื่องนี้1คะแนนดังนั้นคะแนนทั้งหมดทั้งมวลที่ผมจะให้หนังเรื่องนี้ก็คือ9เต็ม10คะแนนครับผม ใครมีซีนไหนที่ชอบเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ก็มาเม้นพูดคุยกันได้นะครับผมใต้คลิปนี้นะสำหรับผมนะขอ spoil นิดนึงแล้วกันผมมีซีนที่ชอบอยู่ซีนหนึ่งเว้ยเป็นซีนที่ มีตัวละครตัวหนึ่งแล้วกันไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ไม่สามารถที่จะขยับพูดอะไรมากได้นะเป็นออทิสติก แต่จู่ๆเขาก็ลุกขึ้นมาเดินพูดคุยกับคนนู้นคนนี้ถามมีอะไรกินบ้างอะไรอย่างนี้ มันเป็นซีนง่ายๆซีนที่เหมือนกับชีวิตปกติประจำวันแต่คนดูอย่างเราเนี่ยดูแล้วแม่งโคตรจะขนลุกเลยเฮียขนลุกกว่าซีนหมาอีกซีนหมายังไม่เท่าไหร่นะจะกูเจอซีนนี้ไปกูเหวอแล้วถ้าเกิดว่าใครเห็นต่างอะไรตรงไหนยังไงกับผมก็มาเม้นคุยกันได้นะมาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยกันผมยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับและยินดีที่จะนำไปปรับใช้ถ้ามันเป็นผลดีต่อตัวผมต่อช่องผมด้วยขอบคุณทุกคอมเมนต์เสมอมานะครับผมแต่ขอย้ำอย่างเดียวนะว่าอย่าไปคอมเมนต์อะไรที่มันเป็นการบัฟกันระหว่างเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยกันอีกเรื่องนึงนะเว้ยนี่ขำๆนะ ทำไมหนังเรื่องนี้แม่งฉายดึกจังวะโหรอบ สามทุ่ม45 เงี้ยแล้วกูต้องถอก ผมต้องรีบไปดูอ่ะแล้วแบบโหกลับบ้านเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งโหแม่ง ลดลงรู้ว่าไม่ใช่หนังแมสเว้ยแต่ก็ดึกไปหรือเปล่าอ่ะโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับบทหนังวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในบทหนังเรื่องถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ